สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจสุดยอดโปรโมชั่นมิตซู by JEve หรือว่าพีอีฟนะคะเอ
หรือว่าพี่อีฟนะคะ
อมาแล้วมาแล้วตัวป่วนนะคะเป็นไง
หายแล้ว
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 แล้ววันนี้ดีใจอะไร
อายเขินจังเลย
เราจะไปไหนกัน
เราจะส่งรถนะคะ
ส่งรถโดยที่พี่ไม่ต้องไป เอ
ใช่แล้วเพราะว่าช่วงนี้ช่วงโควิดอะเนาะลูกค้า
อแล้วก็ เออใช่ ลูกค้าอย่าลืมนะว่าช่วงนี้ช่วงโควิด เป็นวิกฤตโควิดที่เราต้องเผชิญกันทุกคนใช่ไหม
แต่ไม่เป็นอุปสรรค
เออ ใช่ ถูกต้อง แต่ไม่เป็นอุปสรรค
แต่ไม่เป็นอุปสรรคกับเราเลยนะคะลูกค้า
ใช่ ถึงแม้เราจะไปส่งรถไม่ได้ ตัวเราจะไม่ไป แต่ใจเราไปแน่นอนใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็การันตีเลยว่ารถทุกคันที่ออกจากมิตซูอิมเพรสชั่นนะคะ
เชิญ
หรือว่าออกจากพีมนะคะ
เรียบร้อยทุกคัน
เรียบร้อยทุกคันเราผ่านหลายมือมาก
ใช่แล้วค่ะ
แล้วก็หลายตามาก
กว่าจะออกไปนี่ต้องผ่านหลายด่านมาก
ใช่ อ่ะเดี๋ยววันนี้รถที่เราจะไปส่งคันนี้เลยนะคะ
นะคะ
คันนี้จะลงใต้นะคะนี่
เออหล่อ
คันนี้นะคะ เดี๋ยวจะลงไปชะอวดไปที่นครศรีธรรมราชนะคะ
อ่า
ลูกค้ารอรับแล้วนะคะ
รุ่น เป็นรุ่น limited ของเรานั่นเองนะคะลูกค้า
ใช่ นี
หล่อ่มากคันนี้นะคะจัดเต็มไปเลยทีเดียว
ใช่
นะคะ
ต้องบอกก่อนนะว่ายุคสมัยนี้มันเป็นยุคอ่าดิจิตอลใช่ไหมเพราะฉะนั้นอ่าลูกค้าเนี่ยจะซื้อรถสัก
ใช่ค่ะ สักคันหนึ่ง
สักคันหนึ่งเนี่ยมันเป็นอะไรที่ง่ายมากใช่ไหมมิว
ใช่ค่ะ
ไม่ต้องมาโชว์รูม
ใช่ไม่ต้องยุ่งยาก
อยู่ใต้ก็ซื้อรถกับพี่อีฟได้
ใช่แล้วค่ะเตรียมเอกสารรอที่บ้านได้เลยนะคะลูกค้า
ใช่ไหม นี่ แล้วรถนะคะก็ส่งมอบถึงที่ลูกค้านอนรอได้รอรอหน้าบ้านได้เลย ไม่ต้องเสี่ยงมาติดโควิด
ใช่แล้วค่ะ
นะคะเราไม่ต้องเจอหน้ากัน แต่ว่าเราเจอกันผ่านผ่านอ่าอะไรนะเทคโนโลยีพอเออ
ใช่
<laughs> จริงๆวางแผนว่าอยากไปแหละ แต่ว่าไม่ได้ไป
ใช่
อ่ะเดี๋ยวดูนิดนึงคันนี้นะคะพี่ตุลาเนี่ยเลือกรับแม็กนะคะ เป็นตัวแม็กเวลนะคะดำแดงนะจ๊ะนี่สวยแบบนี้เลย
อ่า สวยๆแบบนี้เลยยางคืออันนี้ยางสวยนะลูกค้าถ้าแล้วแต่คนชอบนะ
ใช่ค่ะ
ถ้าใครชอบแบบพี่จุฬาก็จัดเลยค่ะนะคะสองห้าห้าเออใหญ่
สองห้าห้า อ่า ยางนี่ต้องบอกว่าอลังการมาก
ใช่ แทงใหญ่อะ
อ่ะ ให้ดูความเรียบร้อยนะคะก่อนส่งมอบ
ภายในนิดนึง
อ่ะภายในด้วยอ่ะว่าเราการันตีจริงๆว่าเรื่องของความเรียบร้อยคือเรียบร้อยแน่นอนนะคะ
เออ
เห็นไหม
ด้านในภายในเป็นอย่างนี้เลยนะคะลูกค้าเออเรามีกรอบเออมีชุดไทเทแถมไปด้วยเนาะ
อ่า ใช่อ่ะด้านหลัง
ด้านหลังอุปกรณ์หลักเลยและสำคัญก็คือของแถมพี่นั่นเองชุดอุปกรณ์ฉุกเฉินนะคะเออ
ใช่ ตกแต่งเรียบร้อยตามข้อเสนอตามข้อตกลงเลยอ่ามาดูด้านหลังได้เลยค่ะ
ใช่ สวยอะคันนี้อุ้ยลูกค้าจัดเต็มอีกอย่างหนึ่งนะคะแล้วเอ่ออันนี้มีครอบไฟด้วยนะคะ
มีท่อด้วย ใช่ครอบไฟ
ใครที่อยากได้สามารถเพิ่มได้นะคะเดี๋ยวพี่เออ
เพิ่มได้ ไม่แถมหรอ
เพิ่มได้ไม่แถมไม่แถมนะคะอันนี้เพิ่มได้อ่า สวยอ่ะพอติดเอ่อครอบไฟหลังก็สวยครอบไฟหน้าก็สวยนะคะ
เป็นไง พอเห็นอย่างนี้แล้ว เห็นหรือยังว่าเราจัดส่งมอบรถแบบเรียบร้อยมากเห็นไหม่
ใช
การันตีโดยวิดีโอนี้เลยโดยคลิปนี้เลยดูได้เลยนะคะใครอยากจะแบบ
เออ ใช่ค่ะ
save ตัวเองนอนอยู่ที่บ้านสวยๆ แต่แต่อยากมีรถ
รอรับรถ เอออยากมีรถขับ
อ่าใช่ไหม ไม่ต้องไม่ต้องห่วงนะคะคือ
รถไปส่งถึงหน้าบ้านเลยนะคะ
ซื้อกับพีฟได้เลยนะคะ
ใช่
แล้วก็รถเรียบร้อยแบบนี้แน่นอน confirm
confirm ด้วยฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะใครที่อยากได้อยู่นะตอนนี้รีบทักเข้ามานะคะตอนนี้รถเริ่มไม่นี่แล้วเนาะ
เริ่มหมดเริ่มหมดแล้ว
เออเริ่มนอนเออเริ่มหมดแล้วนะคะใครที่อยากได้
อ่า แต่ว่าตอนนี้ฝนก็จะตกแล้ว พี่ต้องเอาน้องขึ้นเทรลเลอร์แล้วตอนเนี้ย
ใช่ เดี๋ยวพี่ต้องไปส่งให้ลูกค้าแล้ว
เดี๋ยวไปเจอกันต่อที่เทรลเลอร์ไปละมา อ่าตอนนี้นะคะเราก็ warp มาที่เทรลเลอร์แล้วนะคะอ่าเราก็เตรียมตัวขึ้นเทรลเลอร์นะคะ น้องก็จอดรอตรงนี้เรียบร้อยแล้ว ในรถเทรลเลอร์ที่เราจะที่จะไปนะคะ รถเทรลเลอร์ที่น้องจะขึ้น ไม่ใช่คันนี้ น้องจะขึ้นคันนี้นะคะอ่า แล้วก็นี่น้องรออยู่ตรงนี้แล้วเรียบร้อย นะ เราจะส่งน้องอย่างปลอดภัย โอ้โหเรียบร้อย อ่ะโอเค เดี๋ยวเราจะต้องส่งมอบน้องไปต่อแล้ว เดี๋ยวเราไปบ๊ายบายนะกันบ๊ายบาย <laughs> อ่ะฝากไว้ด้วยนะคะสำหรับช่วงวิกฤตนี้อย่าลืมนะคะ ซื้อรถเลยที่ไม่ต้องเจอหน้ากันนะคะ safe ที่สุดแล้วนะคะ ไม่ต้องเจอกันนะคะ ลูกค้าใครอยากจะ safe safe แบบนี้นะคะ ป้องกันโควิดแบบนี้นะคะ ลูกค้าก็โทรหาพีฟได้เลยนะคะพีฟมีส่งให้ทั่วประเทศเลยนะคะ เดี๋ยววันนี้พีฟไปส่งน้องก่อน ส่งน้องขึ้นรถก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยไปละบ๊ายบายสวัสดีค่ะ